สวัสดีครับมาพบกับ channel ใหม่ของเรานะครับกับทำมาหากินทำมาหาเก็บครับผม คุณเคยไหมครับที่แบบ อยากมีเงินเก็บ แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เบื่อละกับการกินมาม่ากินปลากระป๋องตอนสิ้นเดือน อยากมีเงินใช้มันถึงสิ้นเดือนไม่ต้องใช้ลูกเหรียญ อยากมีแบงค์ใช้กับเขามั่ง ถ้าลองคุณอยากหลุดจากวงจรสิ้นเดือนหมดสิ้นใจแล้วก็ วันนี้นะครับเรามี เคล็ดลับดีๆมาบอกอาจจะไม่ใช่สูตรใหม่ ไม่ใช่แนวคิดใหม่ แต่อาจจะเป็นแนวคิดที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่คุณยังตั้งใจไม่ได้ที่จะทำ แต่ถ้าใครอยากจะทำ ผม การันตีได้เลยว่าวันนี้จะเป็นสูตรพิเศษใส่ไข่แน่นอนเลย สูตรการเก็บเงินอย่างที่ว่าก็คือไม่มีอะไรมากนะครับก็คือ อย่างแรกเลย ใช้เงินอย่างวางแผน ยึดหลักหาได้มากกว่าใช้ เพียง2ข้อนี้เราก็จะมีเงินเก็บแล้ว แล้วเราสามารถนำเงินเก็บเนี่ยไปต่อยอดไปลงทุน ในส่วนอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็น ธนบัตร หรือว่าจะเป็นพวกสลากอะไรพวกนี้ที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง แต่ถ้าหากคุณ ได้ยินเสียง SMS ติ้งเข้ามาแล้วบอกว่า เฮ้ยเงินออกเว้ยเฮ้ย ไปดีกว่าวันนี้ เรามีฉลอง เหมือนกับว่าความยิ่งใหญ่มันกลับมาสู่เราอีกครั้ง ถ้าลองคุณใช้ชีวิตอย่างนั้นนะ คุณ ตกเป็นทาสของเงินแล้วล่ะ ตกเป็นทาสของความอยาก ถ้าเราเป็นอยู่อย่างนี้ ต่อให้เราหากุญแจมาล็อก กระเป๋าเงินก็เหมือนเดิมมันก็ออกได้เหมือนเดิม ถึงมันไม่ออกคุณก็ล็อกเงี้ยเราก็ไม่ต้องใส่อ่ะ แต่ทางที่ดีก็คือเราควรจะคำนวณหาเหตุผล จดรายจ่ายรายใช้ว่าเรามีเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่แล้วเราจะรู้ว่า เราสามารถลดอะไรได้บ้าง อย่าได้ยึดคอนเซปต์นี้เลยนะกินหรูอยู่สบายชอบกระจาย จ่ายไม่อั้นตามใจฉันตลอด ขอยืนยันเลยว่าอย่ายึดคอนเซปต์นี้เด็ดขาดถ้าลองไม่งั้นก็ คุณไม่มีเงินเหลือเก็บแน่นอน อย่าให้สุขภาพการเงินมาทำลายสุขภาพจิตเมื่อตอนสิ้นเดือน อย่าใช้ชีวิตอย่างนี้ต้นเดือนกินหรู มีที่ไหน ซูชิราเมงร้านไหนอร่อย อยู่ไกลขนาดไหนไปได้หมด พอกลางเดือนมา เพื่อนชวนอ๋อ ช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างเลยงานเราเยอะมากเลย เราขอไปกินข้าวแกงข้างล่างแล้วกัน เพราะอะไรครับ เงินเริ่มน้อยละ พอปลายเดือนมาอ๋อจะไปก็ไปเลยวันนี้ เรางานเยอะ แล้วที่สำคัญเราเตรียมอาหารมาแล้ว ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่อ่ะอยากกินมาม่า ถ้าเราอยากใช้ชีวิตนี้อยู่อย่างนี้นะครับ เงินเดือนเป็นแสนก็ไม่มีเงินเก็บอ่ะ เพราะว่ามันเข้าข่ายของการบริหารเงินไม่เป็น จ่ายตามความอยากไม่ได้มีการวางแผนแต่อย่างใด จ่ายเพียงเพื่ออยากได้สิ่งที่เราต้องการแค่นั้นเอง อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ นาฬิกา กระเป๋า รองเท้า แจ็คเก็ต จริงๆ คนรวยกับคนจนไม่ได้ต่างกัน บางทีนะ เราทำงานบริษัทเดียวกัน ตำแหน่งเดียวกัน เข้างานพร้อมกัน แต่สังเกตได้ว่า ได้ไปยืมเงินเขามาใช้ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่า เขาใช้ชีวิตแบบคนรวย เป็นไงครับ ใช้ชีวิตแบบคนรวย หาได้มากกว่าจ่าย แล้วเราก็จะมีเงินเก็บ หรือเขาจ่ายน้อยนั่นเอง จ่ายแค่ที่เขาจำเป็น ส่วนคนจนเป็นไงครับ ใช้เงินมากกว่าที่หาได้ หามาได้100จ่ายไป150แล้วอีก50 บาทมาจากไหนครับ ก็เอาเงินอนาคตมาใช้ แล้วเป็นไง แล้วเราจะมีเงินเก็บไหม เราก็ไม่มี จริงๆ หลักของการบริหารเงินก็คืออยู่แค่นี้ มีแค่นี้แค่2ข้อ รายได้กับรายจ่าย หากคุณบริหารรายจ่ายเป็น รายได้คุณก็จะอยู่เยอะ เราก็จะมีเงินเก็บเยอะ แต่เราคุณบริหารรายจ่ายไม่เป็น รายได้คุณก็ เท่าเดิม แต่รายจ่ายเยอะเงี้ย คุณก็ต้องยืมอนาคตมาใช้ เห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย ว่าแต่คุณอยากเปลี่ยนตัวเองจริงๆไหม หากคุณอยากเปลี่ยนตัวเองจริงๆ แล้วก็ คุณจะหลุดพ้นจากคำว่า สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ หลุดพ้นจากคำนี้นะครับ ใครๆก็ทำได้ ผมยืนยันเลยว่า หากคุณตั้งใจที่จะหลุดพ้นจากคำนี้จริงๆ ตอนหน้า เรามีวิธี ดีๆมาบอก และคุณจะรู้ว่าจริงๆการลดค่าใช้จ่ายมันไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด แต่สำหรับเทปนี้นะครับ คงต้องขอลาไปก่อน อ้ออย่าลืมกด Subscribe ไว้นะครับ ตอนใหม่ออกมาจะได้รู้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ